วิ่งสิจ๊ะ จะรออะไร วิ่ง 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 แล้วก็ชนให้กระจุย เพราะนี่คือ Sonic Rumble เกมใหม่แกะกล่องจากจักรวาลโซนิกที่จะพาคุณไปโลดแล่นในสนามแข่งขันสุดโกลาหล ที่มีทั้งความมัน ความเร็ว และความน่ารักคูณร้อย เกมนี้คืออะไร Sonic Rumble เป็นเกมแนว Multiplayer Party Battle Royale ที่นำเอาคาแรคเตอร์จากแฟรนไชส์ Sonic มายัดใส่สนามแข่งแบบวิ่งไล่ชน พร้อมแข่งกับผู้เล่นอีก สามสิบสอง คน ในรูปแบบมินิเกมและภารกิจต่างๆ เหมือนการเอา Fall Guys มาปั่นรวมกับโลกของ Sonic เนื้อเรื่องเบาๆ แต่เก๋นะ ภายในโลกเสมือน Toy World ด็อกเตอร์ Eggman กลับมาอีกครั้งในร่างตุ๊กตา เพื่อสร้างโลกของตัวเอง และปล่อยหุ่นออกมาทำภารกิจชั่วร้าย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโซนิกและเพื่อนๆ ที่กลายร่างเป็นตุ๊กตา toy figure ไปเผชิญกับสนามแข่งและอุปสรรคหลากสี พร้อมปลดล็อกความลับที่ Eggman ซ่อนไว้ ระบบการเล่น ผู้เล่น สามสิบสอง คนลงแข่งพร้อมกันในสนามรูปแบบต่างๆ ต้องวิ่ง กระโดด หลีกสิ่งกีดขวาง และเอาตัวรอดจนถึงเส้นชัย มีด่านหลากหลาย ทั้งแบบแข่งขันเดี่ยวและทีม ปรับแต่งตัวละครได้แบบจัดเต็ม มี costume จากตัวละครดังเช่น Sonic Tails Knuckles และ Shadow เล่นง่ายด้วยปุ่มควบคุมเพียงไม่กี่ปุ่ม เหมาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ การอัปเดตและกิจกรรม SEGA มีแผนปล่อยคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆ ทั้งด่านพิเศษ costume อีเวนต์ธีมเช่น Sonic Birthday Party หรือโหมด Survival Rush กระแสตอบรับ เกมติดอันดับ top download ในเกาหลีใต้หลังเปิด soft launch แฟนคลับโซนิกให้เสียงตอบรับดีมากกับความน่ารักของตัวละคร และความฮาของแต่ละด่าน มีสตรีมเมอร์ดังหลายคนเริ่มเล่นและจัดแข่งขำๆกับเพื่อนใน Discord โทนการเล่า ใครที่ชอบเกมเร็วๆ สนุกง่ายๆ หัวร้อนไม่เยอะ แต่มีเสียงหัวเราะทุกแมตช์ Sonic Rumble นี่แหละตอบโจทย์สุด อยากวิ่งให้มันต้องใจกล้า อยากเอาชนะต้องใจถึง แล้วอย่าหาว่าไม่เตือนด่านบางอันนี่ เอ๊ะลืมทำไมคะลูก Sonic Rumble คือการ refresh จักรวาล Sonic ให้เข้าสู่ยุคเกมมือถือได้อย่างฉลาด สนุกฮาและเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ใครรัก Sonic ต้องลอง ใครยังไม่รู้จัก เล่นเถอะเดี๋ยวจะตกเทรนด์นะเออ ดาวน์โหลดเร็วๆนี้บน App Store และ Google Play สมัครล่วงหน้าวันนี้มีของรางวัลสุดพิเศษรออยู่นะ เจอกันในสนามแข่งนะทุกคน